สวัสดีค่ะขวัญน้อย สวัสดีค่ะคุณเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวน้องครีม family นะคะ and เด็กหญิง จิ๋วจอมขวัญนะคะ
อย่าพูดเสียงดังอย่าพูดเสียงดังเฮ้ย
นี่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 อันนี้หลุมค่ายหลุมค่ายนี่ อะไรวะ
รถ เออรถ กี้เออขับอยู่เมื่อกี้
จะเอ๊
ก่อนนะมาก่อนนะ
อะกอดหน่อยกอดหน่อยรักกัน รักเฟกหน่อยรักเฟกหน่อย
กอดกอดกอด
อะกอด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 รักเออรักเอ้ยตัวมีแต่โคนเออ มันไส้ มีแต่โคน เล่นวนนะหลุมหลบภัยนะเล่นหลุมหลบภัยแล้วทีนี้ โอ้โห
โอ้ทำไมสูงอย่างนี้ ที่ตัวสูงกว่านะ
พี่ๆไปเที่ยวนะคะวันนี้พี่ๆพ่อๆไปเที่ยวบ้านโรงนะคะก็ปล่อยเด็กจิ๋วเล่นไปเลยโอ้โหอยู่บนหน้าผาเออกล้าลงมาเฉยเลยอะ กล้าลงหน้าผาเฉยเลยอะ เออ
เกือบเข้าฝั่งนี้
นี่นะ ว้าว ลงลงลง นี่แน่ทำไมมันมีเนินอย่างนี้นี่แน่ นี่แน่หาพ่อหาพ่อหน่อย เออเออมีที่เล่นใหม่ละ เออมีที่เล่นใหม่แล้วเออเออเออเข้ามันแค่แล้วซะนะ
กบยังมีเลย
ก็โป๊กเลย ไอ้มีที่เล่นใหม่แล้วมีที่เล่นใหม่แล้ว
ตั้งแต่นี้เป็นที่เก่า
ที่เก่าของขวัญขวัญจำได้ อ่ะเฮ้อ
แต่จำได้ว่าเนินนี้มันไม่ได้ผ่าน
ลึกมากเลยนะหลุมนี้ คุณแม่ทองพูนทำไว้ เอออ่ะเดี๋ยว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  นี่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 หางจีหางจี
เอาก่อนเขาได้ สามเชือก
อ่ะเจิมรถเหรอ เจิมละเจิมละ เจิมละเจิมละเจิมรถให้แม่แล้ว อะไร เล่นกับเฟกเล่นเล่นกับเฟกพี่หมวยแล้ว อ่ะเล่นโอ้เล่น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 หน้าผาดิ โอ้โหโอ้โหนี่เนี่ย มาผ่าใช่ไหมหนูอยากเล่นแบบนี้ตั้งนานแล้ว อ๋อวันนี้บ้านโล่งนะคะเพราะว่าคุณพ่อแล้วก็พี่ๆนะคะออกเที่ยวหมดเลยนะคะ ออกเที่ยวทุกเชือกนะคะจอมขวัญเฝ้าบ้าน จอมขวัญเฝ้าบ้านกับแม่ลินลินหนูก็เลยเที่ยวเต็มที่เลยสำรวจบ้านนะคะ จอมขวัญสำรวจบ้านละ โอ้โอ้ของเล่น คึกมากเลยที่ใหม่อะอะไรไม่เอาอะไรคืออะไรอะ หลุมหลบภัยหลุมหลบภัยลูก
ทางนู้นอย่างเดียวอ่ะดูมันอยู่ทางนู้นอยู่ทางนู้นเดินมาหัว
หลุมหลบภัยหลุมหลบภัย
ดูยากเนาะ
นี่นี่ หลุมหลบภัยหลุมหลบภัย
เออ
มันเล่นหนึ่ง
เมื่อกี้เตะดินเสียงดังมาก
ป้า ป้าน้องป้าเอาหน่วงยางไปฝังที่หลุมที่บ้าน
เออ นี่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 
ขวัญอยากเตะบอล
มึงว่ามันน่าจะติดใจ
ขวัญอยากเตะบอล
<laughs> เอาไป
โอ้ไล่ไป
ไก่
ไป
<laughs>
เล่นแต่ขา
เล่นกลไงเล่นกล
แหมขวัญ
นั่งลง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 
เตะเตะเตะ คันเล่นบอลนี่
เลย
เออ เออขาหลังขาหลัง
ไปไหน
<laughs>
เดี๋ยวลูกขาเยอะเยอะเยอะขวานเยอะมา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 
เออไปทลายกองยาแล้วไปทลายกองยาแล้ว
ไปได้
<laughs> กองยาเละแน่เลยกองยาเละแน่เลย เออเออดึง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 จะ
เด็กเด็กเด็ก
นี่
ตา
ปักชน
ไม่โดน
<laughs> วิ่งไงวิ่งเร็วกว่า ไปอีกอีกอีก นี่แหละ นะ นี่แน่ได้วิ่งไกลแล้วได้วิ่งไกลแล้ว <laughs> นี่ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห
ว่ามันน่าจะมีเรื่อง
ก็ชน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  ชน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 
ตาไม่รัก ไปไกลจ้ะ
เออ เอาล้อต่อแม่ได้สบายเลย
ขวัญขวัญนะขวัญ
<laughs>
ไก่เห็นไก่ไม่ได้เลย
ดูเจลินนะคะ โอ้เมามันนะคะเมามันนะ แม่แม่มาเล่นกับหนูนะคะ หนูชอบมากเลยนะคะ มาเล่นกับหนูนะคะ เยอะๆรอละ เอ้ยสับขาหลอกนะคะเจลินก็ได้รีแลกซ์นะคะได้ระบายนะคะ โอเคค่ะนะคะเป็น นิมิตใหม่ของเด็กหญิงจิ๋วจอมขวัญของเรานะคะ ได้เล่นแบบพื้นที่บ้านนะคะแบบ เขาเรียกอะไรนะ นะคะนิมิตใหม่ของเด็กจิ๋วนะคะ ได้เล่นพื้นที่กว้างๆนะคะพี่ๆคุณพ่อเนาะออกไปเที่ยวนะคะ หนูก็เลยเฝ้าบ้านกับคุณแม่ลิลินนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ